สวัสดีครับบีมศรัณยูนะฮะทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสับสนและยากมากเลยฮะว่าจะเลือกซื้อฟิล์มกรองแสงที่ใช้งานกับรถยนต์เนี่ยอย่างไรนะฮะทั้งความเข้มทั้งต้องการ ยู วี กันร้อนเป็นเซรามิกหรือว่าเป็นวัสดุอะไรนะฮะวันนี้ครับบีมจะพาทุกคนเนี่ยมาเลือกซื้อฟิล์มกรองแสงแบบดีคุณภาพ high-end เป็นอย่างไรติดตามชมกันเลยครับ บีมเป็นคนรักรถนะฮะชอบอยู่กับรถตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นรถแข่งรถบ้านรถใช้ชีวิตประจำวันนะฮะและพฤติกรรมของคนที่รักรถเนี่ยจะต้องการฟิล์มกรองแสงที่เรียกว่าดูแลได้เป็นพิเศษนะฮะระดับ high-end ต้องบอกว่า Ultimate Films เนี่ยเป็นแบรนด์ฟิล์มน้องใหม่ครับที่ทำตลาดได้ สองถึงสาม ปีนี้เองเป็นฟิล์มเซรามิกที่ตีตลาดทั้ง high-end และรถทั่วไปได้อย่างดีเลยตอนนี้ครับคุณภาพเนี่ยชั้นนำนะครับด้วยวัสดุเซรามิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และการันตีนะฮะด้วยคุณภาพนะครับตามคอนเซปต์นะฮะยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพต้องบอกว่าคุณสามารถไปเห็นคุณภาพแบบนี้ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ชั้นนำทั่วประเทศครับ Ultimate Film ป้องกันความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมนะครับลักษณะภายนอกมีสีดำเข้มสปอร์ตหรูหราเป็นส่วนตัวภายในเคลียร์ชัดทัศนวิสัยดีเยี่ยมครับทั้งกลางวันกลางคืนป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับปลอดภัยจากมะเร็งผิวหนังป้องกันรังสีอินฟราเรดได้สูงสุดถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่สะสมความร้อนห้องโดยสารเย็นเร็วขึ้นไม่รบกวนทุกสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์นะฮะทั้ง จี พี เอส GPRS EasyPass และรับประกันอายุการใช้งาน สิบ ปีเลยครับสำหรับใครที่มองหาฟิล์มเซรามิกอยู่นะฮะบีมขอแนะนำ Ultimate Film นะฮะต้องบอกว่าเป็นฟิล์มมหัศจรรย์กันร้อนได้จริงครับยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพและบริการแถมรับประกันถึง สิบ ปีด้วยกันกับ Ultimate Films ครับ
Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos.